มาทำบุญพระป่านะครับเนี่ยโรงเรียนอะไรพี่ฟู
อ่าครับทำบุญ
วัดน่องมะม่วง
ที่อำเภอบางเลนใช่ไหมนครปฐม
โอ้ยใส่แบงค์พันสองใบเลยว่ะเป้า
พัน
ใส่แบงค์พันสองใบเลย
แบงค์พันเที่ยวฟรีเลย
อืม
แล้วไอ้วันนี้เราจะไปแข่งไอ้ไม่ใช่แข่งกันแล้วก็ว่าไอ้งานบุญนะ งานพระป่าโรงเรียน
เอ่อเตะบอลการกุศล
ไอ้บอลการกุศลแล้วก็เราก็ทำบุญร่วมด้วย
มันฝากก็ไม่ได้
ให้กับโรงเรียน โรงเรียนอะไรนะ
วัดหนองมะม่วง
หนองมะม่วงบางเลน
อืม
นครปฐม
ไม่ใช่มะม่วง
เราจะ เราจะโกไปแล้วเอามากันแล้ว ไปเราไอไอ
หกสิบเอาใจแต่ทางนู้นดิ
โอ้โหในจ่ายตังค์ให้วุ่นวายเลยนะไอพวกเรานี่กูเมื่อคืนกูนอนคิดทั้งคืนเลยนะ
อ่ะ
ว่าพวกเราแม่งบ้ากันหรือเปล่าว่าไปแล้วต้องอะไรๆกันด้วยเนี่ย เสียตรงเสียตังค์เลยเนี่ย
เอาไม่พอก็เอามา
การทำบุญนะ
เอามา
นี่ผลขับ
เอาเอาเอาขึ้นมา
เสียเอกเขา การทำบุญเนี่ย
ว่างน้ำบ่นะ น้ำแห้งก็ไม่รู้
อืม
เดี๋ยวยัง
อ่าครับ ระหว่างรอแข่งขัน ใครชอบนะ เดี๋ยวเราก็จะรอแข่งบอลต่อแล้วคู่ที่สาม
ครูสองคนเดี๋ยวไปเป้า เอาให้หมดก่อน เดี๋ยวมาสั่งใหม่ได้
บรรยากาศภายแนวนอนนี้นะ
ไปนอนที่เชียงมาทำบุญ
ระหว่างรอแข่งขันฟุตบอลก็กินข้าวก่อนถนัดแดกก่อน อือหือหิวผายเลยนะหิวมากเลย
อืม
ตื่นพวกให้ตื่นตั้งแต่ตีห้าแข่งเก้าโมง อือหือ
ของเหม็นท่วงเหม็นท่วง
เซ็งเลย
สมชีตา
ดูนี่ตาไงดูก่อน
ใช้ชีตาใส่ถ้วยข้าวมากินนะครับ
เกษตรวิชาเกิน
อืม
เสียวิชาเกิน
เฮ้ย
อืมรู้สาวประตู
ก็เอ้ย เดี๋ยวได้แชมป์นี้หมูลดครึ่งราคา เดี๋ยวเดี๋ยวหั่นหมูเลยนะ
อืมอืมทำเลยทำเลย
วันบอกขายไว้ได้นะสองพันเจ็ด
ได้
แพะเพออะไร
พันสามมาพันสามเอาเปล่าหมูหั่นพันสามนะ
อืม
เราลดครึ่งราคาไง
โลเท่าไหร่ ตัวเท่าไหร่นะ
สองพันเจ็ด
ตัวสองพันเจ็ด
กิโล
สิบห้าโลขึ้น
เอ้ย
หมูหั่นเลยนะเราได้แชมป์นี่หั่นเลยเนาะตัวสองพันเจ็ดนี้พันสามนี้เรา
ตัวเลี้ยงง่ายมีอ่ะตัวเจ็ดพันห้าก็มีเจ็ดร้อยโลอ่ะมีตัวเดียว
เอาเลยนี่ เรามีหลักฐานเราพูดใส่คลิปไว้แล้วมันบอกโอเคกันล่ะ
หมูอะไรหมูหมู
หมูป่า
มึงอย่ามาบิดทีหลังไม่ได้นะ
ตัวใหญ่อ่ะ
หมูไม่สาม
ใครจะห้องช่องกันแน่วะ
เอาได้แกมอ่ะฮะนี่ไม่ต้องนี่ปลาไม่ปลา
ไม่ทันป้าดิ
ปลาเลย
ค้างยังลายอยู่เลย
อืม
สิบห้าโลข้างไหน
เออ นี่ไม่ได้มาเตะบอลอย่างเดียวไม่ได้บุญอย่างเดียวนะครับ เรามาค่ายหมูด้วยหมูป้า
มาขายของแล้วนะ
เออสิบห้าโลสองพันเจ็ดเดี๋ยวเอาแทรกลูกเข้าไป
อืม เออ อืมเดี๋ยว
สิบห้าโลต้องมันห้าพอแล้ว
อืมให้มันเป็นซ้ำเมื่อกี้บอกครึ่งราคา
เดี๋ยวก่อน ถ้าได้แชมป์นะ
ถ้าได้แชมป์ครึ่งราคาครึ่งราคา
ถ้าได้แชมป์มาครึ่งราคา
หันหันเลย
พันจ้าคือราคา
โอเค
ถ้าได้แชมป์ครึ่งราคาเอ้า
โอเค โอเค
อืมจะ
ไม่ต้องชนะก็ได้พันจ้าไป
อ่ะ
ป้า
เดี๋ยวเอาสามร้อย
เออ เอาเลย
อ่า
เอาอย่างนี้ก่อนเก็บตังค์ก่อนได้ไหม
โอ้โห
เอาอย่างนี้ก่อนเก็บตังค์ก่อนได้ไหม
กูปวดแขนแล้วเนี่ย
เอาโอเคนี่กำลังเกมดูดิตอนนี้กำลังคึกคักอยู่นะ ถ้าแพ้กลับมาแล้วจะหน้าหง่อยนะ ตอนนี้กำลัง
สวัสดีครับ พบกับผมอาทิตย์ชีวิตบ้านๆนะครับ
อ้าวเลย
เรื่องราวบ้านๆเราผ่านออนไลน์
อะผิดช่องหรือเปล่าเนี้ยเอานี่กัปตันทีมโบกมือหน่อย ผู้ใหญ่สมโพธินะ ให้ความร่วมมือลูกบ้านหนึ่งเลยเนี่ย ดูหุ่นกันเนี่ยแกเก้าเดือนแล้วนะ
ท้อง
เนื้อทอง
หลักบอลกลับบ้านบ้าน
แล้วบอลกลับบ้านเลย
หลักลูกฟุตบอลไปให้ลูกชาย
นี่ นี่
ให้หลานเล่น
โอ้โหนี่ก่อนก่อนเกมนะ ก่อนเกมคึกคัก คึกคักอยู่
กองหน้าไม่คมต้องให้นะโม
ก่อนเกมคึกคัก เป็นความสุขเล็ก ๆ น้อยๆนะชีวิตคนเราเอาอะไรมากนะพี่สวงนะ ต้องหาความสุขใส่ตัวบ้าง
ออกกำลังกายมั่ง
ออกกำลังกายความสุขของเราไม่เหมือนกัน
หาแต่พวกนี่หว่า
ความสุขเล็ก ๆ น้อยๆอืม นี่ดู ก่อนเกมก่อนเกม
โดนนี่
ไออ๋อเยอะเอ่อดูดูดิว่าไอ้นี่เผื่อมี อันนี้ไอทีมนะ วัยรุ่นยุค 90 อยู่ป่ะเนี่ย 90 เนี่ย
เนี่ย สวัสดี คารินอน
คารินอนเนี่ย โอ้โห อันนี้วอนวอร์มก่อนเกม โอเค นี่ผู้ใหญ่เป็นผู้นำชุมชนที่ดีเลยนะ พาลูกน้อง เมียด่ากันให้ละงมเลยผู้ใหญ่พามาเล่นบอลเลย เลยนี่ครับใจรักนะ ออกกำลังกายนะ นี่นี่ก่อนเกมทีมวัยรุ่นยุค 90 ฮะ อืมขโมยของลูกมาใส่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
อ๋อเหรอ
ใช่
พี่ปืนในประตูเรานี่นะ
ส่วนตัว
อืมกำลังวอร์มวัยรุ่นยุค 90 ก่อนเกมกำลังวอร์มอยู่นะ ทีมวัยรุ่นยุค 90วะเด็กวัง เด็กวัง
เด็กวัง
เด็กวัง ใช่ไหม
เด็กวัง
เด็กวัง เด็กวังนะส่วนมากอยู่เนี่ย
แล้วเขาไม่รู้ว่าเราเป็นเทพ
เป็นเทพเด็กวัง เนี่ย
วังยาว
ในสนามก็แข่งขันกันอยู่นะ เด็กวังก็วอร์มกันอยู่ โอ้โหคึกคัก จะเดินไปเข้าแถวนะเราเดินไปเข้าแถวเด็กวังอ่าน
ใช่เขาหล่อด้วย
เอาอ่าฮะอ่าครับ
ร้อยมาเนี่ยร้อยหกสิบกิโลใช่ไหม
ใหญ่โพธิ์ลงก่อนเลยกับตันทีมอะนี่กำลังกำลังกำลังอันนี้กันเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนะถ่ายเพจก่อนฟับฟับ เอาเขาไม่จับมือนะ
อ่า
อ๋อโอเคเจ็ดคนแรกมานั่งบนนั่งบนเอกลงก่อนเอกลงก่อนนี่ก่อนนี่เจ็ดคนแรก ถือว่าเป็นความไว้วางใจอ๋อไปสิอ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไปไทยใกล้ๆพี่ไปไทยที่นายกอะที่นายกอะ
เอาพี่ภูมิมาที่แกคุ้นเคยนะอะ
นิดต่อหน่อยเนี่ยเฮ้ยให้อภัยกันนะครับ ก็เอ่อโรงเรียนหนองมะม่วงเนี่ยเขาจะนำเงินตรงเนี้ยไปสร้างโรงเรียนอ่าอ่าเป็นอาคารเรียนอนุบาลนะครับ ก็ผมเป็นเป็นแค่ตัวกลางนะครับ ก็ผมขออนุญาตแนะนำตัวนะครับ ผมชิดนรงค์จุมัชชะนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางหลวงที่นี่ครับผมเป็นนายกก็เป็นตัวกลางที่จะจัดฟุตบอลการกุศลให้พวกเราได้มารู้จักกันอันนี้อยู่มาจากด่านช้างนะครับ ถ้าไม่มีฟุตบอลเนี่ยเราไม่มีทางรู้จักกัน เพราะฉะนั้นฟุตบอลเนี่ยเรามาเตะยังไงให้ได้มิตรเตะยังไงให้ได้เพื่อนนะครับแล้วก็ได้บุญด้วย
มาเชิญ มาเชิญไปเที่ยวครับ ที่บ้านหนาวหนาวมาก
นะครับแล้วเดี๋ยวอนาคต เดี๋ยวทีมพวกเราอาจจะไปเยือน
ต้องไปครับ
ด่านช้างด้วยอากาศดีบอกเลยว่า
หนาวมากตอนนี้หนาวมาก
น่าไปเที่ยวนะครับไงก็
ไปเลย
ไงก็ฝากนะครับ อ่าหนักที่บอลหน่อยให้อภัยกันนะอย่าเถียงกันที่นี่สถานที่ราชการนะครับ โอเคนะครับ ครับเล่นให้สนุกและเล่นให้มีความสุขครับขอบคุณครับ
นี่ชุดเนี้ยเก่งมากเลยนะนี่สามารถไอ้นั่งเป็นตัวสำรองได้อะนะนั่งเป็นตัวสำรองปกติจะเป็นตัวจริงตลอดเลยอะเออนั่งเป็นตัวแสดงชุดนี้ต้องเก่งจริง
อืม เออเขามี
ต้องเก่งจริง
อ่านี่มันชุดอาวุโส
มีพี่ใหญ่คนเดียวก็เก่งสุดแล้ว
เออ แสดงแสดงคนนี้นั่งถ้าถ้านั่งสำรองได้แสดงว่าเก่งจริง
หัวเราะดังโทษทีเรื่องมารยาทครับหัวเราะดัง
แสดงว่าเก่งจริง โอเค
กองตายเลยหัวเราะกองสั่นเลย
ชีวิตคนมีขึ้นมีลงนะ
ยัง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 ขยับไปยืด
ขนาดโค้ชอ้อแม่งยังนั่งสำรองอะแล้วเราจะไปเหลือไหมเนี่ย อืมโค้ชอ้อโค้ชฟูเหรอแมตช์แรก ซึมกันไปเลยแต่ก่อนเนี่ยคึกคักอยู่ตรงเนี้ย <laughs> ซึมกันไปเลย ธรรมดามันสนามด้วย สนามมันแตกด้วยฮะ
คู่นี้ใครแพ้เจอเรา
แก เหรอไม่เป็นไร ไม่ได้ซีเรียส
มันสมองผมจ่ายแบบ
เอาหลังไปกี้อย่างคึกคืนนะหลังจากแข่งเสร็จก็ดูสภาพอย่างนี้แหละเออเออไอ้นี่แพ้หรือชนะ <laughs> หลังจากแข่งเสร็จแล้วก็สภาพอย่างนี้แหละ
เป็นเรื่องเป็นเรื่องปกติ
กายหน้าผาก
การภาพ
<laughs> ไปกี้ยังหัวเราะคึกคืนเออเวลาพักผ่อนได้ไหม
เก็บแรงไว้คู่ต่อไปครับ
อ๋อเลยอ๋อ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 ธรรมดาวันนี้ได้บุญ วันนี้ก็เอาหวยไปสักคนละใบนะเก้าศูนย์เนี่ย อืมอืมอืม
ตอนนี้เป็นเวลาพักนะฮะเวลากิน
เวลากินครับ
อ่า
อันนี้แดกแล้ว
อ่า
กินอย่างเดียว
มีกินที่ไหนอันนั้นแดกตลอด
เมื่อกี้ยังนอนอยู่เลยมากินกันอีกแล้ว
อืม
เมื่อกี้ผมนอนครับ
อ่า นี่เจ้าของเจ้าของเพจอ่า เจ้าของเพจ
ไหล
ใช่
เจ้าของเพจ
เออเจ้าเจ้าของเพจนี่คู่
นี่ นี่
คู่คู่นะ
นี่ ช่องมันจะเป็นแนวนี้
อ๋อ ช่องมาแนวนี้
เออแนวแดกถ่ายถ่ายแนวแดกแนวตั้งแนวตั้ง
อ๋อ อืม
เอาไหนวะเอ้ย
ไม่มีถอน
แดกเลยใช่ป่ะ
แดกถนัดเลยนะ
เออเป้าแดกถนัด
แดก
อืม
ก็วันวันนี้ไม่เน้น
นี่นี่ เอาไปได้แล้วล่ะ เอาชิบหายเลยให้เราดูไม่ถ่ายอยู่
อร่อยนะหมูป่าเขาอร่อยจริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวป้า
โอ้
หมูป่าอร่อยจริง
มือ
อ่าอ่าอ่าอันนี้เจ้าของฟาร์มหมูป่ามาถ่าย
เจ้าของฟาร์มด้วย
มามามาดูผลงาน
มารีวิวเนี่ยหมูตัวเนี้ยหมูตัวเมียนะ
อ๋อ นะ
เห็นรู้หมดเลยว่าต้องเป็นหมูตัวเมียเนี่ย
ว่าไงนะ อ๋อ นี่หมูตัวเมีย
เนี่ยหมูตัวเมียเนี่ยอย่างเงี้ย เนื้อมันดูแบบอ่อนๆหน่อย
อืม อืม
มันนอกหน่อยมันไม่แข็งก้าวไง ถ้าเป็นตัวผู้เนื้อมันจะแข็งก้าวอย่างเงี้ย
อืม อืม อ่ะมา
แดกถนัด
โอเค
แดกถนัด
อันนี้อะไรเขาเรียกอะไรนะ YouTube ซ้อน YouTube
เอ่อ YouTube สอน YouTube โอเค
ก็แข่งขันจบแล้วนะครับ ได้ที่แปด มีอยู่แปดทีมได้ที่แปดแป๊บนะครับ เดี๋ยวไปเออฟอร์มใช่ไหมเออ ขออนุญาตขออนุญาตที่พิดไปนะ
ถ้วยเลยครับ
นี่ ไอเราได้ที่เท่าไหร่เนี่ย
กิโล
เอ้ย ที่แปด ที่แปด มีอยู่แปดทีม
ไม่ได้เก้าอ่ะ
อ่านนะครับ
ครัว SN กับ VIP นายกหนึ่งนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมตัวลงสนามได้เลยนะคะ
ไปแล้วผลสุดท้ายเป็นไงเนี่ย
เออว่าแก้วมาข้างล่างเลยแก้วที่ขามัน
เราได้ที่แปดอยู่
ถ้าลงสนามหญ้าแล้วเป็นของเราอะ
เออ เออแก้วแก้วที่ขามัน
นี่ เนี่ยเป็นข้ออ้าง
ไม่ดีเลยลองพัดไปเลย
เอาได้ถ้วยใช่ปะพี่โฟ ได้ถ้วยด้วยเอาเราอะโอ้โหแน่นอนเลยอะ
ทีมได้ที่สี่
เออแปดทีได้ที่สี่ใช่ไหม
อืมเอาได้
เออ ไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด
เอาได้ที่สี่นะ
ไม่น่าเกลียด
มีสิบสามสิบสามสิบสองทีม
อมครับพี่โชคดีนะครับว่างไปเที่ยวบ้างครับ
ไปเที่ยวบ้านนะ
เชิญนะครับพี่
โอ้ย
อ๋อครับครับครับ
แปดสิบ
เลยแปดสิบเลยไปนั่นเลย
เนี่ยคุยกันมิตรภาพ
ผู้เตยผู้เตยที่ไปกลางเต็นท์ไงนะ
อืม
ครับ
นี่
ลานกางเต็นท์เยอะครับ
นี่นี่นี่มิตรภาพนะอะไรนะ
อ่าไปไปเลยครับไปบ้านผมมีลานกางเต็นท์เยอะ
ครับไปได้เลยครับ
ไปไปถึงบางยาวไปท่ามาผู้ใหญ่โพดอะเนี่ย
ครับ ผู้ใหญ่สมพลเนี่ยก็ผู้ใหญ่ครับเนี่ยผู้ใหญ่ไว้ดูแล
เอาได้ดูแลได้ครับผู้ใหญ่เนี่ย
ไว้ดูแลหน่อย
ค่ะก็ในนามตัวแทนโรงเรียนบ้านหนอง
ที่ผู้เตยอะไรบ้างอุทยาน
ผู้เตยก็ได้
ม่วงนะคะ
ครับ
กลางเต็นท์ไงนะ
ขอขอบคุณทาง
ครับ
เขาจะไม่ให้กลางที่ผู้เตยนะเขาจะไปกลางตามลาน
ทีมวัยรุ่นยุค 90 ด้วยนะคะ
จะ
อ๋อมี
ครับ
ถูกกว่า
ลานที่จัด
ที่มา
อืม
มีพวกไป
ขอบคุณที่มาร่วม
ครับ
มาขี่ไปแค่กระเตี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ไป
การแข่งขันนะคะ
ไป
ก็ไปนู่น
ในวันนี้ด้วย
หลังเขื่อน
คนละบรรยากาศ
นะคะสำหรับคู่ต่อไปนะคะครอบครัว SN และทีม
มิตรภาพการแข่งขัน
VIP นายกหนึ่ง
ถ้าชอบแบบบรรยากาศ
เข้าว่า
เหมือนคล้ายๆสวนผึ้งนะคล้ายๆสวนผึ้ง
ครับพี่ ครับ ได้ครับ
เนี่ยเนี่ยผู้ใหญ่เขามีที่ลาน
มิตรภาพมิตรภาพหลังการแข่งขัน ครับ
ตัวหน้า แล้วถ้ามีการ ยาจริงนุ่มหน้าเป็นหน้ามีไฟเตะเตะนุ่ม
มิตรภาพมิตรภาพหลังการแข่งขัน ครับ
ตัวหน้า แล้วถ้ามีการ ยาจริงนุ่มหน้าเป็นหน้ามีไฟเตะเตะนุ่ม
ครับ
หน้ามันจะไม่แข็งหัวหน้าไม่แข็ง
ผมขอฝากเพจ
ดีนะไปกางเต็นท์ตรงนู้นนะมี
นี่
แต่ตอนนี้ก็อยู่ประมาณกลางคืนก็อยู่ประมาณสิบ
บรรยากาศ
มันเย็น
สองสิบสามองศา
เย็น